อัน ท่านประธาน
อันนี้เออเจ้าถามเลยก็อันนี้ก็พอสิเข้าใจเนาะยกตัวอย่างนะจุดประสงค์หลักๆแท้นะยก
โดย
โดย
ตัวอย่างว่าเฮาสิซื้อดินซื้อดอนทั้งซุมเจ้าช่วยเหลือเนาะ
บ่แม่นเอื้อยดอกเฮาเป็นน้องเด้อดอกอายเอ้ย
โดย
ความจริงแล้วก็อยากให้เฮ็ดใบยกย้ายมาเลยนะ
อ๋อ
อือๆให้เฮ็ดใบยกย้ายมาซะเพราะว่ามันเป็นพ่อแม่ประชาชนของบ้านเฮาแล้วก็ถือว่ามีหยังมันก็สำบายหั้นนะเออ
อันก็ว่าอันมันมันก็แม่นอยู่ดอกอยู่เมืองเดียวกันมันก็เสียเงินบ่หลายลูก
อืม อืมอยู่เมืองเดียวกันก็บ่ยากดอกเออมันก็บ่
อา
ให้เพิ่นแล่นก็ได้
ได้เสียหลาย
อ่าบ่เคยถึก
เนาะ
อ่า
บังหัวอีก
อื้อ
มีแต่ว่ามานี่บ่ทันแล้วมื้อหน้าพุ่นแล้วซะ
มีแต่ว่ามื้อหน้าแล้วเราจั่งแล่นนำหลังตัวน่ะ
เออก็มื้อหน้าพู้นแหล้วอืมว่าพื้นโอกาสหน้าขอแต่
หนวดเอานอกเนี่ยนั้น
แม่น
ว่าเคลียร์เวียกตัวนี้ให้มันแล้วซะ
ซื้อดินซื้อดอนแล้วจั่งเราจั่งเฮ็ดใบยกย้ายมาเนาะ
เออเออแนวนั้นแหละเออเพราะว่าคัน
เอาตัวนี้
บัด
ว่าอันนั้นก็เงินคำเพียงพอแล้วก็เฮาก็ขึ้นไปทางเมืองเนาะทางอันข้าพเจ้านี่ก็สิมีความช่วยเหลือสิพัวพันกับทางดงพุงหัน
อันนี้เลยค่ะ
โดย
เออแล้วก็มาปรึกษากันแล้วก็มีหยังก็ประกอบส่วนใส่กันแล้วก็เฮ็ดใบยกย้ายมาแล้วเมืองเดียว
โดย ก็ถือว่าบ่ยากเนาะ
เออ เออ ถือว่าก็ง่ายอยู่
<laughs> ดีสำบายดีพี่น้องเนาะ เอ้า ทางในบ้านเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเนาะในระหว่างการรอกะนี่ก็ในบ้านเพิ่นก็มาแล้วเนาะ มีแต่ว่าไปพี่น้องไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องซื้อขายก็ให้มันจบว่าซั่นซะให้เคลียร์ให้มันแล้วนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะจะใดก็ได้ให้มีข่าวดี อ่ะไปพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะพี่น้องเอ้ยเนาะไป
อ่าไม่ได้คอยบอกว่าตั้งสติได้แล้วนะ
สติได้แล้ว
ไปไปสู่ห้องไว้ซะก่อนหัวผู้หลาน
เอาโอเคพี่น้องเนาะ
ให้กลัวเก่าอ่ะ
บอกว่าแล้วเราหยอกซื่อๆก็
เราเว้าหยอกได้เราฮู้อยู่แล้วฮะ
อ่าก็ฮู้อยู่คันเราบ่หยอกมันบ่แม่น
ฮู้ต่างพะโลน่ะ
แม่น
บัด
ไปเยี่ยมมาเจ้าลองเจ้าลองเจ็บคือคอยบ่
ไปหันไปนี่รู้จักเบิดได้อ้ายเอ้ยน้องอะ ไปเห็นทางใดก็เอิ้นใส่
บ่เจ็บหัวใจคือคอยกันบ่
อืม
ที่เขาว่าคือคอยคือคอยผ่านมาว่า
ในไซใบนั่นก็เริ่มเลยบ่
จักหน่อยเพิ่นอันเอา
กันบ่
ยังบ่
จักหน่อยเพิ่นเอามา
มันบอกคอยแกล้งบ้านี่
มัน
เพิ่น
คอย
ยัง
ยังเข้าไปเอา
เจ้าเจ็บคือกันคือคอยบ่
มันยังรู้จักเอาแล้วนั่นนะฮะ
อ๋อ
แบบว่าไอ้เทิดนี่ต้องได้เตรียมหยังแน่อันท่าน
มันเวลามันนั่น
อันนี้เออเจ้าถามเลยก็อันนี้ก็พอสิเข้าใจเนาะยกตัวอย่างนะจุดประสงค์หลักๆแท้นะยก
ประธาน โดย
โดย
ตัวอย่างว่าเฮาสิซื้อดินซื้อดอนทั้งซุมเจ้าช่วยเหลือเนาะ
บ่แม่นเอื้อยดอกเฮาเป็นน้องเด้อดอกอายเอ้ย
โดย
ความจริงแล้วก็อยากให้เฮ็ดใบยกย้ายมาเลยนะ
อ๋อ
อือๆให้เฮ็ดใบยกย้ายมาซะเพราะว่ามันเป็นพ่อแม่ประชาชนของบ้านเฮาแล้วก็ถือว่ามีหยังมันก็สำบายหั้นนะเออ
อันก็ว่าอันมันมันก็แม่นอยู่ดอกอยู่เมืองเดียวกันมันก็เสียเงินบ่หลายลูก
อืม อืมอยู่เมืองเดียวกันก็บ่ยากดอกเออมันก็บ่
อา
ให้เพิ่นแล่นก็ได้
ได้เสียหลาย
อ่าบ่เคยถึก
เนาะ
อ่า
บังหัวอีก
อื้อ
มีแต่ว่ามานี่บ่ทันแล้วมื้อหน้าพุ่นแล้วซะ
มีแต่ว่ามื้อหน้าแล้วเราจั่งแล่นนำหลังตัวน่ะ
เออก็มื้อหน้าพู้นแหล้วอืมว่าพื้นโอกาสหน้าขอแต่
หนวดเอานอกเนี่ยนั้น
แม่น
ว่าเคลียร์เวียกตัวนี้ให้มันแล้วซะ
ซื้อดินซื้อดอนแล้วจั่งเราจั่งเฮ็ดใบยกย้ายมาเนาะ
เออเออแนวนั้นแหละเออเพราะว่าคัน
เอาตัวนี้
บัด
ว่าอันนั้นก็เงินคำเพียงพอแล้วก็เฮาก็ขึ้นไปทางเมืองเนาะ
อันนี้เลยค่ะ
ทางอันข้าพเจ้านี่ก็สิมีความช่วยเหลือสิพัวพันกับทางดงพุงหัน
โดย
เออแล้วก็มาปรึกษากันแล้วก็มีหยังก็ประกอบส่วนใส่กันแล้วก็เฮ็ดใบยุ่งย้ายมาแล้วเมืองเดียว
โดยก็ถือว่าบ่ยากเนาะ
เออ เออ ถือว่าก็ง่ายอยู่
<laughs>
แต่
อืม
เพราะใกล้ๆกันอยู่
ว่าเรื่องอันผู้ที่อยู่ไกลนี่เด้บาดในเส้นพวก
อืม เออ ตัวนี้หันก็หลักตัวนี้ก็อยากสำคัญได้เพราะว่ามันได้เซ็นมาแต่แต่พุ่นก่อน
เอ อ
อืมในหลัก
คนละเมือง
ในหลักการเพราะว่ามันอยู่คนละเมืองคนละแขวงแล้ว
โดย
เออ ผู้นี้ต้องได้เอาใบยกย้ายทั้งนั้นน่ะมาแล่นแล่นมาทั้งนี้แหละไปเซ็นปกสกลุ่มปกสอันเมืองจังซั่นแหละเฮาก็บ่มีความสามารถแต่ว่าเฮามันเป็นปุ่มด้อยแนวนี้เนาะเป็นปุ่มด้อยแนวนี้แหละเฮาได้หยุดซะก่อนเออหยุดหม้องใดเฮาเพื่อเฮาสิไปแล่นพุ่นแล่นพี่มันก็ยาก
บ่วัดเห็นบ่กล้องข้อย โดย อ่า แม่นๆๆๆ
อืม และก็มีแต่ว่าเพียงของเอาแต่ของเฒ่าเสิร์ชนี่มาแต่ว่าอยากรับผู้ว่าเออเรื่องดินดอนตอนหญ้านี่ผู้เกี่ยวนี่มีโครงการช่วยเหลือและอยู่นี่แท้จริงแต่เฮาจังไปแล่นไหมแล่นอันทั้งบ้านนางอันนั้นพุ่นแหล้วมา
อ๋อ
อืม
โดยจากใดก็ขอคำชี้แจงจากทางนายบ้านแหน่เนาะ
ฮะ แม่น
อืม
เฮาก็บ่ค่อยรู้ปานใดหั้นนะ
ก็จังว่าอันนี้ก็
แม่นๆๆแต่ว่าเราบ่รู้
ย้ายคน
ลางเทื่อข้อยก็บ่ฮู้ซ้ำซุมเจ้าก็มี อืมบ่แม่นว่าเห็นข้อยเป็นนายบ้านว่าสิฮู้เบิดคุแนวก็บ่แม่นเด้เนาะ <laughs>
<laughs> บ่แล้วเนาะของนายบ้าน
อันนี้ปรึกษาเป็นกันเอง
อ่า มีแต่ว่าคันว่าแนวนั้นล่ะ
อืม
มีแต่ว่าเอาชื่อดินให้มันได้แล้วให้เจ้าไอ้เทิดนี่เป็นเจ้าของก่อนเนาะแนวใดก็
แม่น
โดยโดย
แม่นๆๆ
ยกง่ายมา
โดย
เออๆ
อย่างอื่นล่ะต้องตามมานํหลัง
โดย
แม่นแม่นเออ
แม่นสิทำนองนั้นแหละ
มันก็สิอยู่ทำนองนั้น
อ่า โดย
อืมคันว่าสิออกกันชื่อนางสบายโลด มันก็ออกบ่ได้เพราะว่ามันสิยกย้ายยากหั้นนะหรือว่าสิ
แปะแปะโป้เอาบ่ได้บ่อยากได้
เอาเอาแนวนี้ซะ
โดย
อ่า
ให้ออกชื่อนางสบายเขาอยากปลุกอยู่ก็อยู่อันอันอยู่ในหั้นน่ะ เอาชื่อนางสบายโลด
อ่า
มันต้องมี
ชื่อ
อืม
สามชื่อบ่
นี่ต้องมีสาม
สองคนผัวเมียจ้ะ
อืม
คนเดะมีทั้งสาวสไบแล้วก็บ่าวเทิดแล้ว
สองเออบวกกัน
เออ
ก็มีทั้งสะพานบุญหั้นนะ
เออเออ บวกกัน นางสบายหรือว่าเฒ่าเทิดบวกนางสบายบาดนี้เรื่องใบยกย้ายนั่น
นี่ได้ไม่บวกไม่ลบอยู่นี่ครบ
เฮาจังเว้ากันนำหลัง
แล้วก็จบ
โดย
อืมมันบ่มีไผดอกมาอยู่ปึบแล้วเอามาปึบโลดนั่น
บ่เอาหลาย
แม
มาเสื้อกันสแก
แม่
่น
เสื้อให้เบิ่งโลดไม่บวก
เออมันบ่มีไผ
แม่นๆ
ไม่ลบนี่จบโลดนี่
ดอก อืม
บักเทิดเบิ่งบักเทิด
มันจะ
อย่าเว้า
ยาน
ค่อยแล่นนำ
เวลาเพิ่นเว้า
ยานฮีโป๊บ
หลังหั้นแหละ
กันนะอย่าพาวเพิ่นเว้ากันเด้อ
มือ
อืม
เห็นว่ากูมีเล็กไล่เลยโป๊บเอ้ยเวลี่เทวโพนเทวอย่างนี่แหละเทวดาแท้นี่ เห็นมันมา มันพากูจิหล่อเอ้ยมึงอยา
เอาแล้ว <laughs> อ
อย่าพาเว้าไปไปไปก่อน
อะ
า
ละถือสากัน
โดย
แม่น
เฮ็ดแนวใดรู้อยู่แล้วว่าผู้เกี่ยวแนวนั้นเนาะ
โดยโดย แม่นเพราะว่าให้มันมีตาม
มื้ออยากเว้าก็เว้า
แม่นๆๆ
รายชื่อแล้วเพราะว่าอันนี้น่ะเอามาเป็นตัวตั้งเพื่อบ่ให้มีการขายเกิดขึ้น
อืม
แม
เนาะ
แม่น่แม่นแม่นอืม
น
ต้องได้ยินยอมกันทั้งสามท่าน
เอามาเงินนะสิบพันนะมาซื้อซื้อยาสูบนี่ มาให้พอไง
อาหารไปโลดนะหามันเอาไปโลดนะ
แต่สิจะปรึกษาเด้อ
เออเออไปโหลดนางไปโหลดไปโหลดนาง
ขอบคุณครับ
อย่า
ไป
เออกระเป๋าเงินพออยู่หันเด้อขอสั่ง
ไปซื้อเลยมาเด้อนางเด้อ
ยังก็
เจ้าไปซื้อเลยเจ้าอย่ามานางจากนางลินก็นั่งนะอย่าอย่าไปเจ้าที่
โด ยบ๊ายบายไปก่อน
อย่าไปไกลได้เถื่อฮอตเวลาแปรโพแล้วให้มาได้เนาะ
โอ้นี่ได้มาเลย
แม่น
นางจะพาไปนางสบาย มานี่ก่อนมาถามมาแป๊ะโป้ก่อน
ไม่ใช่
เพิ่นทันได้มาแล้ววะ
ยัง
เอ้า
ยังยัง
มึงขี่ล้อข้างไปดูโกะ
บ่แม่นบ่
เบาเละให้เราไปก่อน
ก็ก็เดียวเพิ่น
เว้าลิ
เอิ้นไม่เท่าชอน
อือ
นะครับ
แกะก่อนบ่
หากินน้ำแน่นำนะ
ให้น้องใบแน่อันนึง
แต่เขาจะไปไปซื้อยาสูบ
อ่า
เออไปซื้อก่อนก็ได้ไป
เอา
อืม จะซื้อเลยจะมาเด้อ
โดย
อืม
รอใบอันนั้นบ่จังทีอันนั้นเดี๋ยวนี้มัน
อ่า
โดยโดยเพิ่นยังเข้าไปเอาเพิ่นไปนำบ่อนเลี้ยงงัวเพิ่นได้ลูกเอ้ย
อ๋อ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพ่อลูกแพทย์
ไปบ่ได้ เอาน้องไปนำลูกพ่อขี่
ขนาดเราชวนหลานเราไปได้ฮะ ไม่ไหว
<laughs> เออ โอ้
<laughs>
ซาเล้งนี่หนักได้ขี่ผู้ใดจับไปโลดนี่บ่ได้เดะ ลงคลองผู้ใดเรียนตะบิดนี่
ทางเราได้ยินผ่านแต่บ้านเพิ่นเว้าไว้นี่รู้สึกโล่งใจและก็ดีใจแฮงเลยบ่าวเทิดได้ถามความรู้สึกเราดู
แม่น เป็นไดบ่เทิด
บ่เทิด
ดีใจ
<laughs>
อา
อืม
บ่เทิดเราก็สิเว้าได้แต่ดีใจหั้นแหล้ว
อีกอย่างก็ ทางเพิ่นก็เคยเห็นบ่าวเทิดมาอยู่แถวนี้แน่เนาะ แต่
โดยโดย
ใดแต่ไหนแล้วก็ได้
สาวสบายนี่เรามาอยู่แต่เหิงบ่แต่น้อยบ่
ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อนี่ฮะ
เออใบนั่นนั่น
ขอเบิ่งว่าความ
<clears throat> หมอนี่มันเที่ยวไปเที่ยวมาแถวนี้นั่นแบบว่าไป อันรับจ้างทำงานนำพ่อฮักแม่ฮักนำเอื้อยนำน้องผู้ใดอันฮู้กันแหละหมอก็ไปนะ
โอ
อืมเพ้ราะว่าจุดประสงค์ดังกล่าว
แสดงว่าเป็นคนลุมั่นขยันอยู่เดะนี่
อืมหมอก็เป็นคนไปหารับจ้างหั้นแหละแบบว่าบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาไปอยู่นำผู้นั้นสองมื้อสามมื้อก็ไปไปเรื่อยๆนะ
คนบ่มีบ่อนอยู่ให้เนาะ
อ่ามันบ่มีหม้องอยู่
อืม
คันอยู่เฮิงหลายก็อยู่บ่ได้แหละ อืมเคยน้องแล้วเวียกแล้วงานแหละเขาก็ให้เจ้าไปแล้วบาดนี้อืม
แต่ว่าใบขอบทองมันนี่ต้องได้เฮ็ดใหม่อีกต่างหากบ่
เออต่างหากเดะ
เฮ็ดหยังสู้
ตัว
แม่น
ปงโปกปกเปก
นะอา
อื
ฮะ
เรื่องใบขอบทองนะ
ม แล้วจังเจ้าของที่ดินประเทศเอาดอกเนาะ
เออ แม่น ตัวนั้นแหละมันต่างหากเดะตัวนั้นแล่นใบขอบทองแต่ว่ามันสิมีใบสิทธิ์นำใช้เนี่ยต่างหาก เออกันนี่ใบอันนี้ใบยั่งยืนนำสิทธิ์นี่ ใบมอบกรรมสิทธิ์
ใบมอบกรรมสิทธิ์
เออเพราะว่ามันสิได้มอบจากนางอันนี้มามอบให้ท้าวอันนี้เออ
โดย
มันได้มอบในนั้น เออจำนวนดินตอนดังกล่าวสิบสามเมตรคูณห้าสิบบ่
เออมึงนี่ละชุดเล็งหัวละนะ
เออเออแล้วก็ ออกชื่อ ท้าวเทิดและนางสบายบวกกันบาดนี้ชุมเจ้าก็ได้เซ็นนะหันนั่นเออผู้ผู้มอบสิทธิ์น่ะคือนางตุ๊กนี้ก็ได้มอบ
โดย ลายเซ็นผู้ มอบกรรมสิทธิ์
อืม
เออได้เซ็นไซนะหัน
โดยโดย
เออพวกเซ็นหับมันก็เซ็นหับอยู่นะหันและรายละเอียดมันเนาะ อืมเพราะว่าเอกสารนั่น
โดย ละ ราคาที่ตกลงกันไว้นี่ขาดละบ่เท่าใดล่ะ
แต่คุณยายจากเด็กน้อยแล้วคนไรมา
เออเรื่องนี้บ่จักนำเด้ออันนี้
ลอง ลองว่ามาเบิ่งดูเนาะฟังนำกัน
อืม
เออ
หลายๆคนนี่
อืม
ก็คือต่อรองกับเพิ่นว่าสิบแปดล้านเนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดกูมูอยู่
เออ
<chuckles>
อือ
บ่แล้วมันเว้าแล้วก็แล้วแล้วเจ้าของเว้าแล้วก็แล้วแล้ว
อือ
เออ
แล้วแต่เพิ่นเนาะ
สิบแปดล้านมันเสียค่าธรรมเนียมนี่ผู้หนึ่งห้าแสนลูกทั้งเจ้าก็ห้าแสนทั้งนี้ก็ห้าแสนก็เป็นล้านหนึ่ง
ก็ คนครึ่งเนาะ
โอ
โดย
เออ
ออกซอ้ยกัน
ถือว่าต่างต่างช่วย
โดย
ไผก็บ่มี
กันนะนี่
ต่างช่วยกัน
ลูกเอ้ย
แม่น
เนาะ
แม่น
แม่น
ถือว่าใจดีอีหลี
อ๋อถือว่า
<laughs>
สุดยอดเนาะ
แม่น
แม่น
มีน้ำใจต่อกันแต่ละคน
เอ้อ
บ่เถิดอย่าเป็นลึกๆลักๆเลยกว่า
นี่ <laughs>
<laughs>
เราดีใจแฮง
ดีใจแรงบ่ว่าเทิด
ดีใจจนเป็นลึกๆลักๆ
โอ้เสียงรถคลองว่าสิมายังมิดอยู่เนาะ
แม่น
เออ
<chuckles> เพิ่นก็
แต่ว่าอันนี้เนาะก็อยากเว้าอีกจักหน่อยเนาะเรื่องหมอเทิดนั้นเนาะอืมมีหยังก็ถ้าว่าเพิ่นชดเพิ่นช่วยแล้วก็อยากให้ตั้งมุกตั้งใจแน่หั้นแหละ
ไปอยู่บ้าน โดย แม่น
โดย
เออเพราะว่าพ่อแม่เฮาก็บ่มีหยังให้เนาะเออเวลาเพิ่นชดเพิ่นช่วยแล้ว อืมเฮาก็ต้องฝึกฝนเอาเองหั้นแหละอืมว่าเออสมควรแล้วส่ำนี้อืมภาคภูมิใจในตัวเองก็สร้างตนสร้างโตขึ้นมาแล้วเฮ้ย
อันนี้
อืมเฮาก็สร้างกษาพัฒนาไปแล้วในครอบในครัวบ้านเมืองเพิ่นไปแนวใดมาแนวใดเฮาก็เบิ่งแหล้วเอออยู่นำเพิ่นนั่นแหละ อืมบ่แม่นว่าโอ้ยได้ดินแล้วเนาะโอ้ยกูได้แล้วกูสิไปขายอยู่บ่ได้เด้แนวนั้น
บ่ได้ไดเนาะ
ขายบ่ได้ได้เพิ่นก็
เออ
<chuckles>
ให้อยู่อือ
จับเข้าคุกได้
พังได้บ่เทิดเอ้ย
<laughs>
เป็นมุกเป็นใจเอาแล้วเจ้าก็ได้เพิ่นช่วยส่ำนี้แหละเนาะ
เออ อืม
หลังจากเราบ่มีที่อยู่ที่เซาก็จนได้ดินได้ดอนนี่
เออ อืม ฉันอยากเว้าเพิ่มเติมแนวนั้น บ่แม่นว่าได้แล้วโอ้ยสิขายเด้อข้อยบ่ได้เซ็นให้หัวเจ้าเด้อ
<chuckles>
อีกอย่างขายบ่ได้ลายเซ็นจากนาย
เออ
เออ
บ้านนี่บ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้ไดไผสิซื้อเนาะ
เออ
มันต้องได้ยินยอมกันทั้งสามท่านอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
ทั้งสาม
อืม
มันมีรายชื่ออยู่นี่เด้
อืม
ลายเซ็น พยานนี่เช่นเบาลิมาเห็นในมื้อนี้เนาะ
อืม
มาเป็นเป็นพยานให้
พอลูกแพทย์นี่
จะตะไปซื้อเลยกูเกิดเวิร์ดนะเจ๊เอ้ยไปเกิดเวิร์ดเอ้ยตะไงเนอะ
ดาวสู่ของตัวเองมาอีกแล้วมา
เออ
กินหมูยอโดยบ่ปิ้งนี่ข้อยก็ อยากฆ่าอยู่ได้
ว่าแนวใดเพิ่นมักแนวนั้นเนาะ
แม่น
ไปบอกกับไอ้เถิดไปบ่ได้บอกกับเจ้า
<laughs>
ไปบอกกับไอ้เถิด
แถวนี้มันเป็นเมืองหยังลืมเบิ่ง
อ่าเมืองไซบุรีนี่แล้ว
ไชบุรี
อื
ตามัน
ม
ตามันเขียวเลยฮะ
เอากูไปอันนึงกูตัวเลยมันกูเตะเลยละ
แขวงสะหวันนะเขตเนาะ
ระวังรถนะ
ตาควางแล้วแล้วหรือวะ
อืมเมื่อวานนี่ดึกยินหัวมัน
ขี้หินโอ้ระวังเอาแล้วว่าเถิดเด้
เห็นกูทุกข์กูพากูจะลอกแคมคลองมึงว่ากูเป็นยังกูยังกล้าไปแคมคลองกูมียังยังกูมีไม้บวกไม้ลบตะกี้แหละ
อืมว่าอย่าเว้านะเว้า
กูจังกล้า
สาวใบค่อยอุกรถได้คันเจ้ามาเว้าแต่ละเทื่อ
ขนาดบางแม่นที่ตายไปแล้วกูยังดึงขึ้นมาได้
อืม
อย่า
มาแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอคอย
ลูกหลานลายเพื่อนอะไร
เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นเรือนที่ครอบครัวอบอุ่นลูกหลานก็พอหลาย
สิว่าจวดไป
มึงขับตังนี่มึงขับมาไปหรอก
เอาหันคันบ่
บ่บ่ยังว่าเวียกอยู่
ไอ้ควันนั่นเป็นพี่ไอ้กูนี่มึงไม่ต้องเสือก
ไปไกลเนี่ยเริ่มที่ได้พบ
อืมอืม
มึงว่าพี่จ้างนี่นะวันวันแกล้งกล่องนั่นนี่
อืมแห้งหนาเว้ย
เห็นบ่
เพิ่นเลยบ่มีคนเอาโทรศัพท์
ถ้าเพิ่นเอาไปซื้อขายมาให้บ่บอกเนาะ
จะพักจะพักแม่นแม่นแม่น
ได้ ใบตัวเก้านะบ่เพราะว่ามันจะบ่ได้แทกเนาะ
แม่น จังบ่ได้แทกเพราะว่ามี
เพราะมันมีเนื้อที่มาอยู่แล้วเด้
แม่น
เพราะว่ามันเป็นดินตอนเดียว
แม่น
อืมสบายแล้วทีนี้
แล้วได้แหละไอ้คือบ่ปากบ่เว้า
เอ้ย
จะไปเว้า
อย่าไปเว้าต่อเพิ่น
ให้เพิ่นให้เด้
หายัง
เมื่อแล้วเราได้แต่ข่อยก็อุกคือกันนะกันเพิ่นย่างเมื่อบาดนี้ฮะ
<laughs> แม่น
แล้วข่อยก็สิได้เมื่อน้ำเพิ่นคือกันนะ
ไปเลยแม่ไปซื้อยาสูบนะ
บ่บ่
อืม
สิยังมีสิมาตาตีกูบ้านเนี่ย
โอ้โห
อีแม่ลมเวียกอยู่นะ บอกเรา
เอาอย่างไร
คาเวียกแล้วก็แล้ว
จอกจอกอันนั้นคอยซื้อไว้อยู่หั่น
ยังไม่ใช่
จอกหัวกะโหลกคอยจอกแก้วนะ
แต่ว่า บอกเพิ่นแล้วบ่
โดยมีแต่เพิ่นเพิ่นไปเลี้ยงงัวเพิ่นผูกงัวแล้วเพิ่นก็เข้าไปเอามาให้ลูก
โอ
รู้จัก้
เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเด้เพื่อผูกงัวอย่างงัวลูกกินข้าวเขาได้ลูก
สบายดีนะ จะมาได้ไงเจ้า
อืมแม่นแล้วแม่นแล้ว
จะมาแต่ในเมืองเป็นคนรู้จักสบายดีแล้ว
แล้วเข้าไปเอาแหละ
แล้วมาแต่ไสบ่ลิ
มาแต่ในเมือง
มาแต่ในเมือง <laughs>
อืม
ดินนี่ซื้อไว้แต่เหิงบ่แม่
ซื้อไว้ประมาณสามเดือนสามสี่เดือนนี่แหละฮอดแล้วบ่
โอ
เอามาซื้อ
้
แม่นบ่ได้ดนนะ
นี่นะ บ่ได้โดน
นั่นแหละเรื่อง
อืม ทางแม่ก็อยู่บ้านนี่บ่แต่กี้
มึงตื่นนอนแล้วบ่
ตะกี้ก็อยู่ในนี่แหละ
ไปสิได้
แล้วย้ายไปเข้าในเมืองเนาะ
แม่น
มึงอย่าตีดตาน่ะ
แม่นอันนี้ก็น้าสาว
โอ
บักเทว้ดาหูหนวกนี่
อันนี้ก็หลานละบ่าวอีสบายนี่ก็
กูตั้งให้ว่าบัก
เออ
เทวดาหูหนวกนี่
เนี่ยนี่นะลูกว่าสิซื้อปุกตูบปุกอยู่หั่นแล้วแล้วเขาไปอยู่ในเมืองก่อนหาเงินหาคำให้ปุกตูบ
เอากระแตะหัวนี่เนี่ยแม่นบ่แม่นมือเลยนี่ตีนตีนเทวดานี่ มือนี่
แล้วก็บัดนี้เขาไปอยู่ในเมืองมันก็ลูกก็เขาหงหมดหงไทยแล้วไปยืมเงินเขา
เห็นบ่ขูดดินนี่ เห็นบ่ เห็นบ่
โดย
ไปยืมเงินเขาแล้วบัดนี้บ่มีเงินใช้เขาลูกเอ้ยก็จำเป็นขายดิน
โอ
มึงเห็นกูไปซัวซัว
้
เป็นแนวนั้นดอก
ซัวซัวๆกูอยู่แถวอีน้ำอ้อย มึงซ้อมมึงกูก็ได้ยินเสียงต่ำต่ำคอหลักนั่นมันบักเทิดและโป๊บกู <laughs> มึงอย่าหัวมึงว่ากูมาเป็นเทวดาบ่มึงให้กูซัวๆก็ได้ยาลูกกูตั้งเจ็ดคนบุผัวกูตั้งสามคนบุมึงมีเรื่องกับกูบ่
พูน
อืม
หัวบ่เถิดเนาะมันจะกลมเว้า
กูยานเทวดาหูหนวกมากาเอานี่จ้า เฮ้ย ลุงกูไม่ได้หูหิวขี้ยังดอกว่ากูน่ะเป็นอีหยัง บ่จัก <laughs> อันนั้นแหละกูจังบ่ให้มือให้ทีกับบักแมนนะบักแมนกระจูดอยู่ในเฮือนลังดินนะ กูให้อยู่ในเฮือนลังดินมาคาปากมาคาตีงนะกูขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิงกูเฮ็ดฮีดกู
พอแล้วเออ
สามล้านเงินค่าดองสิบแปดล้านบักแมนยังบ่ทันได้ให้เลย
พอแล้วจังหวะ ถึงโตอยู่แค่เนาะ
เออ
มึง มึงเห็นถึงโตอยู่
เกยมึงยา ว่ากูเป็นยังกูเป็นเทวดาแต่กูไม่ได้เป็นเทวดาแต่กูเป็นเทวดา
อื้อหือ
เออมึงยากูแท้นี่มันมดได้ยันม้อยบ่มีจักเส้น
พูนเว้าไปแล้ว
แฮ่ นวดบ่มีจักเล่ม มาบักแม่นนะบ่เสื้อไปท่าบักแม่นนะมาคันมันมีความต่ำนะ ยันความต่ำมันมืดภายใหม่เลย
เอ้าพี่น้องเนาะ
ปอดมันก็มืด
โอเคตอนนี้ยังรอ
ยังมีบักแม่น
ยังรออยู่พี่น้องเนาะรออ่าทางใบ
ย้อนอีหยังย้อนกูเอิ้นเทวดาก็ไม่ให้เทวดาเฮ็ดให้แหละ
อันนั้นแหละพี่น้องเนาะ ใบตาดินเก่าว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ย
ยังมีบักแมนคือเก่านะ อย่า
เพราะว่ามันมีเนื้อที่ดินอยู่หั้นพี่น้องเนาะเราจั่งบ่ได้แทกใหม่ว่าซั่น
ฉันว่าภาษาพีก็ย้ายสุก
บ่ได้แทรกใหม่แล้วมันมีครบแล้วใบ
แม่นเพราะว่าเราจั่งบ่ได้แทกใหม่พี่น้องเอ้ยเราต้องรอเพิ่นจักหน่อยเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทาง ในบ้านเพิ่นก็มานี่พี่น้องเนาะ
เข้าใจ
ซื้อขายก็
เออ
อ่าต้องรอก่อนเนาะ
จะสูบ ยากไกลๆมา
เอา โอเคได้อพี่น้องเนาะซาวานี่ก็
เริ่มมันนี่ค่ะมึงเริ่มออกได้ยาสูบอันนี้ผลิตได้นะ
แล้วก็
เศร้าเศร้าเศร้าทางกูเศร้าเทวดาหยุดหยุดเลยนะ
สิบสามคูณ สิบสามคูณห้าสิบนี่ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะเรื่องดินดอนนี่ก็ถือว่ากว้าง
มึงอย่าใส่กูลิงลมเถิดกูใส่ลมกูขาดแล้วมึงยากละ
อ่าหรือว่ายาวหายากอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กูลิงลมไปก็ใส่ลมแล้วก็ปาดบัดเดียวแล้วจบเลย
ซาพ่อน้องแฝดว่า
มึงไม่ยากสั่งแทงออก
เพิ่นก็อยู่สวรรค์พุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเจ้าของที่ดินเพิ่นนี่ก็ได้ย้ายไปจากบ้านนี่แหละว่าซั่นไปอยู่ในเมือง
กูไม่ได้อยากแอบซื่อๆกูว่าซื่อๆเห็นกูอยู่ซื่อๆมึงตีกูมึงเฮ็ดกู
เนาะพี่น้องเอ้ย จั่งใดเพิ่นว่าหาบ่ท่วงบ่ทันแล้วก็เลยขายดินว่าซั่น
กูซื่อๆอยู่กูเบิ่งซื่อๆพ่อกูก็ตายอะไร
อ่าเพิ่นกะว่าสิบ่ได้มาอยู่พี่แหละเพิ่นก็ จำเป็นต้องขายว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
หาเบ็ดไปใส่กับมันแรง
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปพอกูละสิดึงหัวมึงไหวนะ
เดี๋ยวแต่ว่ารออ่า
ให้มึงลุบลงนะมึงเฮ็ด กูเอิญพอกูยอดไม้สองยอดจบเรื่องเลย
เพิ่นเอาใบตาดินมาก่อนพี่น้องเนาะใบก็ซื้อขายมาก่อน
รุ่นเราแถ่นี่พอเบ้ยตกไปกงไม้